รีวิวกล่องสุ่มรหัส All Star งบ 99 บาท ซื้อในร้านค้านุกเกอร์ช็อปจดทะเบียนการค้าแล้ว เรามาซื้อกันเลยคุณผู้ชม ได้รหัสแบบ 100% นะครับ แล้วก็ได้รหัสแล้วนะทุกคนไปลุ้นในเกมกันเวล 221 มีเทพเงาด้วยนะทุกคน มี 7 ดาวทั้งหมด 11 ตัวนะครับ แล้วก็จะคุ้มไปไหนนะครับ กล่องสุ่ม 99 บาทนะครับ ใครอยากซื้อตามเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ร้านนุกเกอร์ช็อปเท่านั้น โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำ 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือ 24 ชั่วโมงของ All Star Tower Defense นะครับพี่จะทำอะไรบ้างนะครับใน 1 วันของพี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไปลง story นะครับให้ครบนะคุณผู้ชมแล้วก็จะไปลง Infinity นะครับแล้วเราก็จะไปหาเพื่อนใหม่ด้วยไม่รู้นะครับ วันนี้เราจะได้เพื่อนใหม่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลง story กันเลยนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวถ้า เอาว่าอย่างแรกเลยนะครับ เราจะมาดูตรงที่ เอเลนนะครับว่าเวลมันให้เท่าไหร่นะโอเคคุณผู้ชมไปเลยปะก็เดี๋ยวเราจะไปลง story ต่อนะครับคุณผู้ชม ก็คือเดี๋ยวอย่าลืมรับ quest ด้วยนะครับคุณผู้ชมกดรับ quest ด้วยและอีกอย่างนะครับ ก็ดู quest ด้วยว่ามีอะไรให้ทำนะก็ทำตามนั้นไปนะวันวันหนึ่งก็อาจจะได้เพจเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าผู้ที่ติดพลาดขออภัยด้วยนะเพราะว่าตื่นเต้นโอเคเราลง story กันนะครับ ตอนนี้ถึง story ที่ 19 นะครับด่านที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะกด EX กันด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวตามนี้นะครับ เราจะไปลงกันเลยนะครับคุณผู้ชมไปเลย โอเคครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่กันในstory ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการกด EX นะคุณผู้ชม ประมาณนี้ แล้วก็ทำการวางตัวนารัญชากันเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะน่าจะ easy นะคุณผู้ชมน่าจะง่ายๆเลยนะสำหรับ story นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะฟังวางนารัญชาเสร็จแล้วก็เราจะฟาร์มตังต่อนะครับ Speed Wagon วางไปเลยครับคุณผู้ชมนี่เอมาเราขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะเมื่อกี้ไม่ได้เปิดเสียงนะคุณผู้ชม เออเสียงเงียบไปเลยโอเคเดี๋ยวเราวาง เจ้าตัวฟาร์มตังก่อนแล้วกันนะทั้งสองตัวเลยก็อีกตัวหนึ่งเอาไว้ buff อีกตัวหนึ่งเอาไว้ฟาร์มดูรัวๆเลยนะคุณผู้ชมโอเคเราจะอัพ Speed Wagon นะครับเพื่อให้ที่จะให้มันได้ตังค์นะ แล้วก็ wave ประมาณสี่สี่ประมาณไม่สี่ก็ห้านี่แหละครับไอ้ power 1จะมาเราจะอัพนารัญชานะครับ ขออัพตังค์ก่อนแป๊บนึง โอเคคุณผู้ชมอัพไปเรื่อยๆเลยนะ ประมาณนี้อัพยาวๆอัพยาวๆ โอเค เราก็อัพไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับประมาณ wave 4นี่มาแล้ว power 1เห็นไหมเราจะทำการอัพนารัญชานะโอเคแป๊บนึงเราตังก่อนโอเคอัพเลย โอเคอัพแล้วนะผู้ชมก็อัพตังต่อนะครับ Speed Wagon เราก็จะได้ตังค์เพิ่มอีกนะครับคุณผู้ชม โอเคเราอัพอารัญชาแล้วอัพตังค์แป๊บนึงแล้วก็อารัญชาต่อนะครับไปเลยอัพอีกขั้นนึงไปตังค์เด้งดิโอเค โอเคคุณผู้ชมตังเด้งแล้วนะครับนี่เราทำการวางเฟตันนะคุณผู้ชมแนะนำนะครับตัวละครเฟตันนะครับแนะนำเลยว่า story คือดีมากๆนะโหด ถ้าถามว่า story นะครับโหดกว่า มันโหดกว่าทันจิโร่ไหมพี่ว่ามันโหดกว่านะเพราะมันอัพถูกอะแล้วมันก็ AOE ทั้งวงนะเพราะว่าทันจิโร่มัน AOE แค่ต้นเกมนะแล้วก็อัพแพงด้วยอันนี้2ล้านก็เหลือเฟือแล้วอะ เผาเหลือเฟือแล้วซันเบิร์นต่างหากเหมือนกันเลยต่อไปเราทำการวางเทพเงานะครับเทพเงานี่ก็คือตัวแบกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ story ใครที่มีงบเยอะๆนะครับก็อย่าลืมนะครับไปซื้อนะครับนี่เลย เทพเงาตอนนี้ราคาน่าจะ1,200นะผู้ชมพัน up เลย หายากมากๆตอนนี้นะครับแนะนำว่าให้รีบซื้อเลยนะครับก่อนที่จะแพงกว่านี้ โอเคคุณผู้ชมเราทำการฟาร์มตังต่อนะโอเคอัพไปเลย ก็อัพนี่ต่อนะโอเค อัพ ต่อไปนะครับเราก็จะ buff ให้มันแค่ขั้น250พอแล้วก็อัพเฟตันให้ตันนะครับ อัพเฟตันให้ตันโคตรของโอเคถ้าเราอัพเฟตันตันแล้วเราจะไปอัพเทพเงาต่อให้ตันนะครับไม่ถึงตันหรอกก็อัพได้แค่อัพแค่แบบว่าให้ขั้น8ล้านกันนะมันก็แรงอยู่อะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเราอัพต่อเรื่อยๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะใกล้เวล15นะคุณผู้ชมไม่ยากนะเดี๋ยวเราอัพนาราชาต่อนะครับอีกขั้นหนึ่งนะเผื่อแอร์มันจะเลือดเยอะขึ้นนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีตัวนารัญชาก็แนะนำว่าให้รีบสุ่มนารัญชานะ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามีอีวานคอปก็โอเคแล้วแต่พี่ไม่ได้มาเล่นพี่มาเล่นตอนอีวานคอปหมดพอดีนะ ก็ตอนนี้ก็เราทำการทำ24ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนิวยอนด้วยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคแต่แนะนำมาให้กระทืบไลค์รัวๆเลยนะโอเคเราอัพนี่ต่อนี่จะจบแล้วนะผู้ชมเหลืออีก wave หนึ่ง easy มากๆคุณผู้ชมง่ายๆง่ายๆเลยถ้าใครมีตัวละครแบบพีนะก็คือ easy เลย โอเคคุณผู้ชม wave 15แล้วนะครับเราอัพนาราชาอีกขั้นหนึ่งโอเคอัพแล้ว เราจะวางตัวลูกรักพี่ด้วยนะ โกโจซาโตรุนะคุณผู้ชมเอามาอัพเฉยๆงั้นแหละไม่ได้มีอะไรหรอก โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จะจบแล้วอัพจนกัน มาอุ้ยหลุดไหมไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดอุ้ยหลุดโอ้ไม่หลุดโอเคไม่หลุด จะจบไหมจะจบแล้วจบแล้วคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้นะก็จะอาจจะมีไม่ใช่คลิปนี้สิ story พูดผิดขอไปคุณผู้ชมโอเคบอสจบแล้วโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป story อันที่2ต่อเลยนะครับก็คือ story น่าจะเป็นของกัดปะโอเค ครับคุณผู้ชมเราก็มา story ใหม่กันนะครับนี่คือน่าจะเป็นด่านของกัดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกด EX ด้วยนะครับเราจะวางนารัญชาก่อนเลยตรงข้างหน้านะโอเคคุณผู้ชมเรากด EX ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราทำการกด speed คูณ3ด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวเราทำการ วางตัวเสร็จแล้วก็ทำการวาง Speed Wagon ต่อเลยนะครับแล้วก็จะวางเจ้าตัวละครอย่างเช่นโอชิโอชิโอเคไอดอลนะคุณผู้ชมเราจะวางต่อเลย ขออนุญาตรอสักครู่นะครับแล้วก็ให้ตังค์เด้งเรื่อยๆแล้วก็จะอัพตังค์ต่อนะครับโอเคอัพไปเลยอัพไปเลยคุณผู้ชมอัพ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  ก็มันน่าจะมาประมาณ wave 3 wave 4นะครับเหมือนเดิมนะ ถ้าไม่พลาดอะไรก็น่าจะเหมือนเดิมคุณผู้ชม โอเคเพลงมาแล้วเมื่อกี้เพลงหายโอเคปะไปต่ออัพต่อเลยนะครับนี่เฮ้ยตัวจะหลุดตัวจะหลุด เราจะวางตัวเฟรตันตรงนี้นะครับผู้ชมนี่ตรงนี้เลยโอเค ก็เดี๋ยวทำการ อัพต่อนะหาชาติหนึ่งทีแล้วกันหนึ่งทีตังทันไหมเนี่ยรู้สึกว่ารอบนี้เหมือนตังไม่ทันนะครับคุณผู้ชม ขออัพต่อแล้วกันนะ อัพต่อเลยอัพต่อเลยอัพอย่างเดียวตอนนี้มาอัพมั่วแล้วตอนนี้ ทุกทีมันต้องมาอัพ Speed Wagon ก่อนนะตอนนี้power 2มาแล้วโอ้โหทันไหม ไม่ทันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ข้างหลังต่อแล้วกันนะโอเควางต่อเลยอัพต่อเลย โน่ทันไหมทันไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึง ทันนะคุณโอทันพอดีนะครับผมเกือบไม่ทันโอเคเดี๋ยวเราทำการอัพ Speed Wagon ต่อเลยโอเค อันนี้เราน่าจะชิลนะคนดู ชิลชิลชิล ชิลไหมวะเนี่ยเอ้ยชิลยูชิลยู เราอัพไอดอลต่อนะนาชาติตอนนี้น่าจะยังไม่หลุดนะโอเคอัพอาณาชาติข้างหน้าอีกตัวหนึงแล้วกันแล้วก็อัพตังต่อนะครับ Speed Wagon นะครับเป็น น่าจะเพิ่มตังค์เยอะสุดแล้วตอนนี้โอเคอัพไอดอลต่อด้วย ไอดอลอัพแค่ขั้น 250% พอนะเพราะว่า buff เอา buff อย่างเดียวนะคุณผู้ชมตังหลักๆเอ้ยขอวาง เทพเงาต่อเลยแล้วกัน จำชื่อไม่ได้วางไปแล้วด้วยแต่จำชื่อไม่ได้ โอเครีบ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 โอเคเดี๋ยวอัพตังต่อ เอาอัพตังต่อนะครับผู้ชม เฮ้ยเหมือนตัวจะหลุดแต่ยังนะ ขออัพข้างหน้าราชาต่อแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราจะอัพเฟตันด้วยนะผู้ชมให้ตัน โอเค เราสักครู่นะครับคุณดู อัพให้ตันเลยโอเคตันละเราอัพวางต่ออีกนิดนึงแล้วกันการหลุดนะอัพไป2ขั้นไปเลยแล้วก็อัพเทปเงายาวๆนะครับคุณดู ไหวไหวตอนนี้ไหวอยู่ ไหวแหละไหวแหละ ไหวไหมวะ ไหวอยู่นะคุณผู้ชมไหวอยู่นะโอเค ไม่น่าหลุดแล้วนะครับเราอัพ Speed Wagon อีกขั้นหนึ่งแล้วกันอัพทำไมก่อนเดี๋ยวอัพนี่ดิอัพผิดเฉยเลย เดี๋ยวอัพเทปเงายาวเลยเพราะว่าเทปเงามันไม่หลุดนะ ประมาณนี้นะคุณผู้ชม โอเคก็น่าจะชิลนะ easy easy นะ easy เลย easy เลย โอเค รอ นะครับเทปเงาต่อนะครับนี่ง่ายแล้วคุณผู้ชมไม่น่าหลุดละ ไม่น่ามีอะไรพลาดนะครับไม่น่าหลุดนะ เฮ้ยเหมือนจะหลุดขอวางอีกตัวนึงกันหลุดนะ แต่ไม่น่าหลุดแล้วตังค์หมดแล้วตอนนี้หลุดป่าวะ ไม่หลุดโหเหลือเยอะอยู่นะคุณผู้ชม แต่ไม่น่าหลุดแล้วนะ เฮ้ยบอสมาเหลือเท่าไหร่ โอ้ยชิวชิวชิว easy เลยขอ เอาคูณออกก่อนละกัน เฮ้ย ตายไหม40 ล้านโอ้โหดูเลือดเลยคุณผู้ชมดูเลือดรถเลย โอ้ my god ตายตายตาย โอเคคุณผู้ชมตายนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลง Infinity ต่อเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปที่ลง Infinity นะ ไปเลย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลง Infinity นะครับเดี๋ยวเราจะพิมพ์หานะครับว่าใครจะลง Infinity กับเราไหมนะเอาขออนุญาตพิมพ์ก่อนแล้วกัน ใครลง Infinity ถูก ไม่ใช่ผิดโอเค ฮะไม่ขึ้นเดี๋ยวหายไปไหนโอเคพิมพ์ใหม่นะคุณผู้ชม มีใครจะลง Infinity ไหมครับ เฮ้ยเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านไปกลับมาเอ้ยมันกลับมามองว่ะเฮ้ย ลง Infinity ไหมลง Infinity ไหม เชื่อแล้วอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ลีเหรอลีเหรอลาเต้เรียกน้องลาเต้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึงลงไหมโอเคเหรอลงเหรอโอเคโอเคมีคนลงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลูฟี่ไปน้ำชมแล้วก็ใส่ออฟลุงให้มันนั้นเดี๋ยวขอเอาออฟลุงออกจากนารัญชาก่อนแล้วกันเอาออกเลย โอเค ใส่ลูฟี่โอเคคุณผู้ชมไปตามมา น้องลาเต้ตามมาแล้วน้องลาเต้ เฮ้ยตามมาจริง ไปไป เข้ามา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  เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เข้ามาเข้ามา อ๋อเหมือน เขาตามมาฮีโร่อยู่นะคุณผู้ชมเขาหาฮีโร่แบกโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปใน Infinity กันดีกว่านะ ไปเลย โอเคคุณผู้ชมเราเข้ามาใน Infinity แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกดเป็น Extreme นะคุณผู้ชมว่า แต่เรานี้น่าจะได้เดี๋ยวเราวางราชากันเลยเราน่าจะได้แบบสัก70 wave 80 wave พอแล้วกันน่าจะ70 wave อย่างต่ำ70 75 wave ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม โอเคคูณ3นะบอกลาเต้แล้วน้องลาเต้ โอเคคุณผู้ชมเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะอันนี้ ฟาร์มเราขออนุญาตฟาร์มตังก่อนนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตฟาร์มตังสักครู่ เดี๋ยวจะถามด้วยว่าเขาชื่ออะไรอายุเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอะไรนะแต่พี่ว่าไม่น่าใช่คนไทยหรอกเดี๋ยวขอถามแป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเคคนดูเดี๋ยวขออัพตังค์สักครู่นะครับอัพตังค์ยาวๆเลยตอนนี้ ก็เราถามเขาไปแล้วนะผู้ชมคุยกับเขาไปด้วยเลย โอเค น่าจะได้น่าจะได้ โอเคเราถามเขานะครับแบบว่า <laughs> ถามไปแล้วถามไปแล้ว ดูเขาจะตอบไหมโอ้ เออ อะไรอ่ะเวียดนามเหรอ What มันอ่านว่าเวียแมนเวียแมน เวียแมน What the fuck เวียแมน อ๋อเอออ๋อเวียดนาม เวียดนามคุณดูเวียดนามเวียดนาม ก็งงอยู่ว่าเอ๊ะอะไรวะมาจากไหนวะ เวียดนามนะคุณผู้ชมประมาณนี้โอเค ก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์คุยกับเขาเรื่อยๆเราจะพิมพ์คุยกับเขาเรื่อยๆนะครับคุณดู นี่เขาวางข้างหน้าเลยโอเคเราจะพิมพ์คุยกับเขาต่อนะว่าถามว่าเขาเดินถามเขาว่า คุณมาอายุเท่าไหร่นะคุณผู้ชมไม่รู้จะพิมพ์ได้ไหมหรือถามเขาว่าชื่ออะไรนะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็30เว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราทำการคุยกับเขาไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ไม่รู้ชื่อนะ <laughs> การบัฟให้ด้วยเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆครับก็พี่เมื่อกี้พี่บอกเขาว่าอันนี้ลูฟี่นะแก้ห้านะอะไรอย่างงี้ เขาก็ว้าวตื่นเต้นดี <laughs> ไปทางอวดซะแล้วนะไปทางอวดตัวละครซะแล้วนะ เอ้ยเขาดูเอ้ยเนี่ยอันนี้คือแบบว่ารุ่นแรกนะผู้ชมหุ่นยนต์นะ auto click เขาบอกว่าเขา auto click so good เลยนะผู้ชม เดี๋ยวเราทำการวางเทพเงานะเฮ้ยวางตรงนี้ดีไหมวะ ไม่เอาอ่ะวางที่อื่นดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่ามันจะได้เอาติดทั้งวงนะโอเคประมาณนี้แล้วกัน โอเคคุณผู้ชม ก็หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องรอนะ เฮ้ยเอาฉีกแล้วอ่ะ เวอร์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  add เพื่อนได้ไหม add เพื่อน add เพื่อนเดี๋ยวพี่ add ไปดีกว่า add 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 รับหน่อยรับหน่อย รับไหมโดนหยองหยองนะรับหน่อยเร็ว โอเคครับผมโอเคนะ เราทำการอัพลูฟี่ให้ตันนะครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมก็พี่ก็ตัดคลิป พี่กำลังฝึกตัดคลิปอยู่นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะแล้วก็ถ้ามันยังไม่โอเคตรงไหนอยากให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนก็สามารถบอกกันได้นะครับก็คือตอนนี้กำลังพยายามตัดคลิปอยู่นะก็อาจจะไม่ค่อยดีมากอาจจะช่วยไปมากก็พี่ตั้งใจทำอยู่นะครับก็คือแบบกำลังตั้งใจทำตั้งใจทำอยู่แล้วกันนะ อัพตันแล้ว อันนี้ยังอัพอันนี้ไม่ต้องอัพตันโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการ พิมพ์มาว่าอะไรอ่ะ พิมพ์มาว่าอะไรวะน่ะ คุณผู้ชม พิมพ์มาว่า อู้เดกูเดกูโอ้พิมพ์ไปหนึ่งเดกูว้าวไอเดกูตัวนี้มันมาจาก Star Pass ปะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นนะอยากได้มากเลยอะเดกู โอเคนี่ไงเขาบอกว่าจะ Star Pass เนาะ Star Pass ตัวฟรี Star Pass โอเค จะพิมพ์เรื่องเขาจะพิมพ์คุยอะไรกับเขาต่อดี Star Pass ปะStar น่าจะ Star Pass แหละ โอเคคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวขอนึกก่อนว่าจะพิมพ์อะไรกับเขาต่อนะ โอเคคุณผู้ชมก็ภาษาอังกฤษพี่ก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับคนดู ขออนุญาตบัฟอยากบัฟแล้วอยากบัฟแล้วต้องบัฟแล้ว ยังดีกว่ายังดีกว่าเดี๋ยวค่อยบัฟแล้วกัน จริงๆจะให้เขาฟาร์ม damage ไปก่อนนะเพราะว่ารอ late game อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็นี่เขามองตัวเราเขาเราจะ buff ให้เขานะ buff เลย buff แล้วนี่ buff แบบ1,000,000%ไปเลย <laughs> โอเคคุณผู้ชม damage ดิ damage แต่ละคน damage ของเขาคือโหดมากๆนะคุณผู้ชม โอ้ย เอา what the เดกุเดกุคุณผู้ชมดูเดกุนี้ damage เท่าไหร่โอ้โหเกือบล้านเดกุ damage ของเขา800,000นะคุณผู้ชม พิมพ์พร้อมกันเลย <laughs> พิมพ์พร้อมกันเลยโอเคน้องลาเต้ ขออนุญาตอัพ พี่ชอบฝรั่งคนนี้มากเลยพี่ชอบนะแบบกดเจอธรรมดาอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนเขาดีใจนะแบบมาช่วยเขาอะไรเงี้ยก็คือเขาโอเคมากเลยนะเว้ยคุณผู้ชม คือเขาโอเคอ่ะเฮ้ยกด what กดผิด อ๋อยังเอาไม่ขั้นสุดท้ายโอเคโอเคได้อยู่โอเคขั้นนี้โอเค what อ๋อเขาบอกว่าเขาแลก โอเคมันโลกราฟิกได้นะเดี๋ยวพิมพ์ไปว่า เดี๋ยวพิมพ์ไปว่าเขาโลกราฟิกโล GFX นะคุณผู้ชม อ๋อเขาบอกว่าเขาลดกราฟิกลดตะแลก เขาเล่นโทรศัพท์เปล่าวะน่ะ โอเคคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวเราทำการ รอกดบัฟไปอยู่บัฟอยู่อันนี้ตัวยังไม่หลุดนะคุณผู้ชมตัวยังไม่หลุดนะ เราทำการ เอ้ยเจนอยากพิมพ์บอกว่าให้เปิดกราฟให้เปิดไอ้นี่ไว้นะ แล้วกดลูฟี่ด้วยนะคนดู นี่ลูฟี่ 60M ให้เขามาดู ลูฟี่ 60M คุณผู้ชมโคตรเวอร์ แต่เขาไม่ได้ดูตื่นเต้นนะ โอเคคนดู เราสักครู่นะครับเราเปิดกราฟิกเดินแล้วเราก็จะกด แอนิเมชันให้เขาดูนะแต่พี่ผมว่าเขาน่าจะไม่ได้ปิดนะแอนิเมชันเฮ้ยตัวจะหลุดแล้วตัวจะหลุดแล้วคนดู เราจะกด เดี๋ยวเราจะกดแอนิเมชันของลูฟี่นะเฮ้ยตัว70 wave แล้วคนดู เฮ้ยตัวหลุดแล้วตัวหลุดแล้วเดี๋ยวทำการกดลูฟี่เลยละกัน กดเลย กดอีกพี่หนึ่งกดเลยคุณผู้ชม ไป เขาบอกว่า What the ball ใครจะพิมพ์ What the อีกไหมเฮ้ยโคตรเท่ What the อีกแล้วโอ้แหลกแหลกแหลก แหลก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 คุณผู้ชมพิมพ์มาเลย ตูมลูฟี่โอ้โห โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็ อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวเราสักครู่นะ เดี๋ยวเรามีการบ้านต่ออีกเดี๋ยวเรามีก๊อกสองเอ้ยเดี๋ยวเรากดของเทพเงา เทพเงาน่าจะได้สัก74 wave ปะ74 75 wave ประมาณนี้คุณผู้ชม เรากดเทพเงาต่อเลยแล้วกันกดแล้วนี่200กว่าบีป่ะวะโว้ ได้ไปโคตรเยอะ เดี๋ยวเรามีก๊อกสองต่อแต่เขาจะแคปก่อนละกันยืนนิ่งๆนะลาเต้แคปแล้ว ยืนนิ่งยิ้ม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 จะแคปจะแคปแต่ไปต้องหน้าปก แคปอีกรอบนึง อึด โอเคคุณผู้ชมแคปแล้วเราจะทำหน้าปกนะครับ โอเคเรามีก๊อกสองต่อก็คือกดของลูฟี่นะพี่ยังไม่เคยเห็นของลูฟี่เลยไอ้กันบ้านอ่ะยังไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวเรากด เฮ้ยเหมือนจะหลุดนะเราจะกดของลูฟี่ต่อเลยนะครับคุณผู้ชม นี่พิมพ์ไปบน YouTube มิวยอนพิมพ์ไม่ได้อะมิวยอนนะคุณผู้ชมเนี่ยมันขึ้นไปเนี่ยโอเคจะทำการกด เจ้าลูฟี่ต่อเลยจะเข้าบ้านแล้วกดเลยคุณผู้ชมกดแล้วอุ้ย เอ๊ะโคตรเท่นี่เพิ่งเห็น ตึก ตึกตึกเขาบอกว่าจะแตกวัดเด้อ เฮ้ยโคตรเท่ บ้านแหกไหมน่าจะแหกขอ75ได้ไหม75ได้ไหม เฮ้ยยังได้อยู่ โอเคครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมชอบ24ชั่วโมงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ช่องมิวยอนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย